เรื่อง ไซปอหยี บทที่เจ็ดสิบสอง ไทจือได้ฟังยิ่งนึกสงสัยหนักขึ้น แต่ไม่รู้ที่จะทำประการใด จึงตรัสถามหนังม่อเล่งเหียงว่า เสียเจียเคยเป็นศิษย์ของผู้วิเศษมาแต่ก่อน ยังจะทราบบ้างหรือไม่ว่า ซึ่งคนของเรากลับกลายไปเป็นอย่างอื่นเสียเช่นนี้เป็นเพราะเหตุไร และจะมีวิธีแก้ไขได้หรือไม่ หนังม่อเล่งเฮียงได้ฟัง ก็พลันรำลึกถึงถ้อยคำของเล่าสัวเซียนหมออาจารย์เคยสั่งสอนไว้ จึงทูลแก่ไทจือว่า ข้าพเจ้าจะขอพิจารณาดูให้ทั่วก่อน พูดแล้วเดินตรงไปดูที่ศีรษะของลักก่องั่งกับลิบใบเหลง เผอิญเห็นกระดาษยันสีดำ ปิดอยู่บนศีรษะคนละแผ่น หนังม่อเล่งเฮียงจึงเรียกไทจือไปชี้ให้ดูแล้วทูลว่า กระดาษยันสองแผ่นนี้สีดำเหมือนผม ถ้าไม่สังเกตให้ดีจะมองไม่ใครเห็น และเป็นยันที่นางเข่งหวยกงจูใช้ด้วยอำนาจเวทมนต์ บังคับดวงจิตของคนทั้งสองให้เปลี่ยนแปลงไปได้ แล้วสามารถจะใช้ให้ไปทำร้ายผู้ใดก็ได้ไม่เลือกหน้า ฉะนั้นเชยสวยจงรีบแกะเอาออกมาเถิด และสักประเดี๋ยวคนทั้งสองจะรู้สึกตัวกลับคืนสติเหมือนเดิม ไทจือได้ฟังก็รีบแกะเอากระดาษยันสองแผ่นนั้นออกมา ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงสะดุ้งผวาสามที แล้วค่อยๆรู้สึกตัว มองเห็นตนนอนถูกมัดอยู่ด้วยเชือกวิเศษก็นึกสงสัย จึงทูลถามไทจือว่า ข้าพเจ้ามีผิดเรื่องอะไร เชยสวยจึงลงโทษมัดไว้เช่นนี้ ไทจือยังไม่แน่พระทัยตรัสถามว่า ท่านทั้งสองรู้สึกตัวดีแล้วหรือยัง และจำข้าพเจ้ากับพวกเราทุกคนได้หรือไม่ ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงก็ว่า ข้าพเจ้าจำได้ทุกคน และเหตุไรเชยสวยจึงถามเช่นนี้เล่า ไทจือค่อยดีพระทัยส่งพระสวนพลางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นชนปลายตลอด แล้วจึงส่งกระดาษยันสองแผ่นนั้นให้ดู และตรัสสืบไปว่า เพราะของสองสิ่งนี่แหละ ที่ทำให้เกิดเหตุฆ่าฟันกันเองแทบล้มตาย ถ้าไม่ได้หนังหม้อเล่งเฮียงช่วยแก้ไขไว้แล้ว ป่านนี้คงต้องตายไปข้างหนึ่งเป็นแน่ ตรัสแล้วให้นางม่อเล่งเฮียง เรียกเชือกวิเศษกลับคืนไป ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงรีบลุกขึ้น ตรงมาคุกเข่าคำนับไทจือก่อน แล้วหันไปคำนับกวงตีหูกับนางม่อเล่งเฮียง และกล่าวคำขอลุกโทษด้วยว่า เรื่องที่ข้าพเจ้าได้ทำการล่วงเกินนั้น เพราะไม่รู้สึกตัวเลยจริงๆจึงขอให้กรุณายกโทษให้ด้วยเถิด ไทเจอกับกวงตีหูนางม่อเล่งเฮียงช่วยกันประคองลักก่อง้างกับลิบใบเหลงให้นั่งบนเก้าอี้ แล้วต่างกล่าวว่า ไม่มีใครเขาถือโทษโกรธเคืองท่านทั้งสองดอก ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงแสดงความขอบคุณ แล้วพูดด้วยความโกรธแค้นหนังเค้งหวยกงจูว่า อีลูกสาวเจ้าเมืองฮวนไซเหลียวกกคนนี้ มันรู้วิชาเวทมนต์มากอยู่ สามารถตั้งค่ายกลบันดาลให้เห็นสิ่งแปลกๆและใช้ปีศาจให้มารบกวนเราได้ด้วยประการต่างๆ ถ้าเราจะคิดอ่านรบกับมันอีก ก็อย่าเข้าไปในค่ายกลของมันเลย เพราะจะหาประตูออกไม่ได้ สู้ท้าให้มันมารบกันโดยกำลังฝีมือจะดีกว่า ไทจือตรัสว่า รบกันด้วยกำลังฝีมือมันก็ไม่สู้เรา ด้วยมันเคยแพ้ไปสองสามครั้งแล้ว จึงคิดอ่านตั้งค่ายกล ล่อหลอกให้เราไล่ตามไป อันที่จริงศึกครั้งนี้เห็นหนักนัก ทั้งกำลังไพร่พลของเราก็น้อยกว่าหลายเท่า ขืนตั้งรับอยู่เช่นนี้น่ากลัวว่า ถ้ามันยกกำลังทุ่มเทมาโจมตีค่ายของเรา จะต้านทานอยู่ไม่ไหว ข้าพเจ้าจึงเห็นว่า เราควรจะเลิกค่ายถอยทัพกลับไป ตั้งรับอยู่ที่เมืองฮิวจิวเห็นจะมั่นคงกว่า และจะได้กะเกณฑ์ทหารเมืองฮิวจิวเขาสมทบด้วย เกลือกว่าข้าศึกยกตามไป เราจึงค่อยคิดอ่านกันใหม่ต่อภายหลัง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงกวงตีหูและหนังมอเล่งเฮียง ได้ฟังก็เห็นชอบด้วย พอถึงเวลากลางคืน ไทจือจึงให้ถอยกองทัพรีบเดินทางกลับไปยังเมืองฮิวจิว ครั้นถึงเมืองฮิวจิวจะเข้าเมืองมิได้ ด้วยประตูเมืองปิดอยู่ ไทจือมีความสงสัย จึงแต่งทหารให้ไปเที่ยวคอยจับราษฎรชาวเมือง ที่ออกล่าหาเสบียงอาหารมาซักถามแล้วได้ความว่า เฮงตีหูเจ้าเมืองฮิวจิวกับเฮงยงเกียงสัว ซึ่งไทจือจับตัวได้ แล้วให้ใส่กรงบรรทุกเกวียนมอบเจ้าพนักงานให้คุมไปส่งยังเมืองหลวงนั้น พอเดินทางไปได้ครึ่งวัน เฮงตีหูได้พบกับเจ้าพนักงานอีกพวกหนึ่ง ซึ่งนำหมายประกาศของเล่าคังอ๋องเที่ยวแจกจ่ายตามหัวเมืองต่างๆเมื่อเฮงตีหูได้ทราบความ ตามหมายประกาศแล้วก็มีความดีใจ จึงพูดกับเจ้าพนักงานที่ควบคุมพวกตนไปนั้นว่า บัดนี้เล่าคังอ๋องเจ้าเมืองปากหวน ยกกองทัพมาตีเมืองหลวงและหัวเมืองอื่นๆได้เป็นอันมากแล้ว ส่วนพระเจ้าสองหลีจงฮองเต กับพวกขุนนางนายทหารผู้ใหญ่อีกหลายนาย ได้พากันหนีออกจากเมืองหลวง และยังไม่รู้ว่าไปซุกซ่อนอยู่แห่งใด เหล่าคังอ๋องจึงออกหมายประกาศ ติดเงินสินบนให้จับตัว ตลอดจนกระทั่งเตียวบูจงไทจือกับนางไซปอหยีอีกด้วย พวกเจ้าพนักงานที่คุมไปได้ทราบเหตุดังนั้น ก็มีความตกใจกลัว จึงปล่อยเฮงตีหูกับเฮงโยงเกียงสัวให้กลับมารักษาเมืองฮิวจิวตามเดิม และห่วมสงเต้าหยิน ก็คุมพวกโจรที่ก่อโอสัวเต้า มาช่วยเฮงตีหูรักษาเมืองไว้ด้วย พอไทจือได้ทราบความเช่นนั้นตลอดแล้วก็ตกพระทัย ตรัสแก่ลักก่อง้างลิบใบเหลงว่า เวลานี้บ้านเมืองก็ตกเป็นของเจ้าเมืองฮวนหมดแล้ว ส่วนพระเจ้าแผ่นดินกับอ้วงเป๋ของข้าพเจ้า ก็ไม่ทราบว่าเสด็จหนีไปแห่งใด และทำไฉนเราจึงจะกลับไปเมืองหลวงใดเล่า ประการหนึ่งศึกเมืองไซเหลียวกก ก็ยังขนาบหลังเราอยู่ อีกไม่ช้าเราจะต้องตกอยู่ในที่ล้อม มิพากันถูกฆ่าตายหมดหรือ ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงแสดงความโกรธแค้นพลางว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งนี้ คงเนื่องด้วยอีเล่ากุยหุยเป็นต้นเหตุ คบคิดกับไอ้เล่าคังอ๋องบิดาของมัน ช่วยกันกำจัดพระเจ้าแผ่นดิน กับพระบิดาของเชยสวย จึงต้องเสด็จหนีออกจากเมืองหลวง และเวลานี้พวกเราก็เข้าที่คับคันแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่า นางเคงหวยกงจูมีกิริยาท่าทางรักใคร่เชยสวยเป็นอันมาก ถึงหากจะเป็นข้าศึกกันก็จริงอยู่ แต่ถ้าเชยสวยแกล้งรับรักด้วยแล้ว นางเคงหวยกงจูคงจะเต็มใจช่วยเชยสวย ปราบปรามไอ้พวกกบฏเมืองปากหวนได้ราบคาบเป็นแน่ ไทจือได้ฟังก็ถอนพระทัยใหญ่พลางตรัสว่า นางเคงหวยกงจูมีสามีแล้วจะให้ข้าพเจ้าไปทำชู้กับเมียเขาก็ไรได้ จึงรู้สึกจนใจเป็นยิ่งนัก ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงว่า ถ้าเชยสวยไม่ยอมกระทำเช่นนั้น ก็จะต้องตกอยู่ในระหว่างศึกขนาบทั้งหน้าหลัง และกำลังทหารของเราก็มีน้อย เชยสวยย่อมทราบอยู่แล้วว่าจะต้านทานไว้ไม่ไหว ฉะนั้นจึงขอให้ตกลงพระทัย ดังข้าพเจ้าทูลแนะนำนี้เถิด เปรียบประดุจยืมมือข้าศึกฝ่ายหนึ่ง ไปรบกับข้าศึกอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อมันย่อยยับลงไปด้วยกันทั้งคู่แล้ว ภายหลังเราจะคิดอ่านกระทำอย่างไร ก็คงจะสำเร็จได้โดยง่าย ไทจือได้ฟังก็นิ่งอยู่ ลักก่องังกับลิบใบเหลงก็พยายามวิงวอน กวงตีหูกับน้องม่อเล่งเฮียงพลอยเห็นชอบ จึงช่วยกันวิงวอนอีกด้วย ไทจือเสียมิได้จึงตรัสว่า ข้าพเจ้าจะกระทำตามคำแนะนำของท่านทั้งปวงก็ได้ แต่รู้สึกอับอายขายหน้าแก่คนทั้งหลายมากนัก ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงว่า ถึงจะได้รับความอับอายสักเพียงไร เชยสวยก็ต้องทนเอาพักหนึ่งก่อน เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่ เกี่ยวแก่พระเจ้าแผ่นดินกับพระบิดาของเชยสวยด้วย หากว่าทำการสำเร็จก็จะปรากฏเกียรติยศชื่อเสียงสืบไป ไทจือตรัสว่า ท่านคิดเห็นเช่นนั้นก็ชอบอยู่ แต่ทว่าเวลานี้ นางเคงหวยกงจูคงจะโกรธพวกเรา แล้วจะให้ข้าพเจ้าไปพูดจากับนางประการใดเล่า ลักก่อง้างกับลิบใบเหล่งว่าเรื่องเท่านี้ไม่ยากนักดอก เพราะวันพรุ่งนี้ นางเคงหวยกงจูคงจะยกกองทัพตามมาท้ารบ เชยสวยจงออกไปรบด้วย แล้วสังเกตดูท่าทางเมื่อเห็นนางทอดสะพานให้เดินแน่แล้วก็อย่าละเลยเสีย จงรีบฉวยโอกาสโดยเร็วเท่านั้นก็คงสำเร็จได้โดยง่าย ไทจือเห็นชอบด้วย จึงให้ทหารตั้งค่ายพักอยู่ในป่าแดนเมืองฮิวจิว ฝ่ายนางเข่งหวยกงจู ได้เอายันปิดศีรษะบังคับดวงจิตลักก่องังกับริบใบเหลง แล้วจัดทหารหวนให้ติดตามไปคอยฟังข่าวอยู่ ครั้นทหารหวนกลับมาแจ้งว่า ลักก่องังกับริบใบเหลงได้ฉุดไทจือออกมานอกค่าย และได้ต่อสู้กับพวกเดียวกันเป็นสามารถ นางเคงหวยกงจูค่อยมีความดีใจคิดว่า ลักก่องังกับลิบใบเหลง คงจะเอาไทจือมาได้เป็นแน่ ครั้นรอไปจนถึงเวลาบ่าย มีทหารฮวนอีกพวกหนึ่งกลับมาแจ้งว่า ลักก่องังกับลิบใบเหลงได้ถูกนายทหารหญิงคนหนึ่ง ใช้เชือกวิเศษมัดจับตัวไปในค่าย และดีร้ายประการใดไม่ทราบ นางเคงหวยกงจูได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกเสียใจ ที่ยังไม่ได้ตัวไทจือมา จึงคิดสืบไปว่า เวลากลางคืนจะยกทหารไปปล้นค่าย จับตัวไทจือมาให้จงได้ ครั้นถึงเวลาสองยาม นางเคงหวยกงจูก็จัดทหารหนึ่งหมื่น ยกออกจากเมืองฮังจิวหู แยกเป็นกระบวนซ้ายขวาหน้าหลัง ตามตำราพิชัยสงคราม เสร็จแล้วรุดตรงไป อย่างที่ซึ่งไทจือตั้งค่ายอยู่ แต่มองไม่เห็นค่ายจึงรู้ว่า ไทจือถอยทัพกลับไปเสียแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มความเสียใจมากขึ้น ครั้นจะติดตามไป ในเวลากลางคืนวันนั้นหรือก็เกรงว่า ถ้าไทจือรู้เชิงในกลศึก แต่งกองซุ่มไว้ คอยสำหรับดักตีขนาบกองทัพของตัวกลางทาง จะยากแก่การแก้ไข ดังนั้นหนังเข่งหวยกงจูจึงถอยทัพกลับเข้าเมือง ให้เลิกถอนค่ายกลบอมึงตินนั้น แล้วนำเรื่องไปแจ้งแก่มงทิลุสสามีว่า ฮูม้ายังป่วยอยู่ จึงคุมทหารรอท่าข้าพเจ้า อยู่ที่เมืองฮังจิวหูนี้ก่อนเถิด ส่วนข้าพเจ้าจะแบ่งทหารสักกึ่งหนึ่ง ยกไปติดตามจับเอาตัวเตียวบูจงไทจือ กับพวกนายทหารของมัน มาให้ท่านข้าแก้แค้นเสียให้จงได้มงทิลุสสำคัญว่า ภรรยาพูดด้วยความจริงจึงอนุญาตให้ไป นางเคงหวยกงจูมีความดีใจ วันรุ่งขึ้น จึงจัดทหารห้าหมื่น ยกออกจากเมืองฮังจิวหู เดินทางไปโดยเร่งร้อน พอจวนจะถึงค่ายของไทเจอเป็นเวลาเย็น หมาใช้ซึ่งให้ไปสืบข่าวล่วงหน้ากลับมาแจ้งว่า ได้ลอบเห็นไทจือตั้งค่ายพักอยู่ในป่าริมท้องทุ่งแห่งหนึ่งในแดนเมืองฮิวจิว นางเคงหวยกงจูได้ฟังก็ให้ทหารทั้งกองทัพหยุดยั้ง หาชัยภูมิแห่งหนึ่ง ตั้งค่ายพักเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนางเองจัดทหารแต่เพียงสามพัน ยกไปร้องท้าทายให้ไทจือออกมารบกัน ทหารซึ่งรักษานาค่าย ก็นำความเข้ามาทูลแก่ไทจือในค่าย ขณะนั้นลักก่องางกับลิบใบเหลงอยู่ที่นั่นด้วย พอได้ทราบว่านางเคงหวยกงจูยกติดตามมาจริง สมดังที่ตนคาดคะเนไว้ก็มีความดีใจ ทั้งสองคนต่างตบมือหัวเราะ พลางทูลแก่ไทจือว่า ครั้งนี้เชยสวยจะได้ลาภสมความปรารถนาแล้ว จงรีบแต่งตัวออกไปรบกับอีนางรูปสวยโดยเร็วเถิด มาดว่าเห็นท่าทางสำเร็จ ก็อย่าลืมข้าพเจ้าสองคน จงช่วยจัดหาหญิงรูปงามแบ่งให้ข้าพเจ้าบ้างคนละคน ก็จะเป็นบุญคุณมากหนักหนา ไทจือได้ฟัง ทรงรู้สึกละอายพระทัยเป็นยิ่งนักตรัสว่า ท่านทั้งสองพูดอะไรเช่นนั้น การที่ข้าพเจ้าต้องออกไปรบครั้งนี้ ก็เพราะเข้าที่อับจน จำเป็นต้องเชื่อคำแนะนำของท่านทั้งสองนั้นไปพลางก่อนดอก หากข้าพเจ้ามีช่องทางอย่างอื่นแล้วจะไม่อยากวุ่นวายกับภรรยาของคนอื่นด้วยเลยเป็นอันขาด ตรัสแล้วรีบจัดแจงแต่งตัวสวมเกราะขึ้นม้ามังกร ยกทหารสามพันออกไปหยุดยืนมองอยู่นาคาย ทอดพระเนตรเห็นนางเค็งหวยกงจูยืนม้าอยู่หน้าทหารหวน ไทเจอจึงแซงตรัสตวาดว่า ชรอยเจ้าจะสู้กำลังฝีมือของเราไม่ได้แล้วดอกกระมัง จึงตั้งค่ายกลหลอกลวงให้พวกเราหลงเข้าไป ถ้าเจ้ามีกำลังฝีมือจริงแล้ว จงมาสู้รบกับเราให้ถึงแพ้และชนะกันในวันนี้เถิด นางเคงหวยกงจูได้ฟังก็แกล้งทำเป็นโกรธจึงตวาดบางว่าการซึ่งเราตั้งค่ายกลนั้น เพื่อจะทดลองสติปัญญาของพวกท่านดอก แต่เมื่อพวกท่านไร้ความสามารถไม่มีปัญญาตีค่ายกลของเราได้ แล้วจะประสงค์สู้รบกันโดยกำลังฝีมือ เราก็หากลัวเกรงเลยไม่ และวันนี้ใครจะแพ้ชนะก็คงได้รู้กัน ว่าแต่ท่านเถิด ต่อสู้กับเราไม่ทันตลอดถึงสองเพลงก็จะต้องชักม้าหนีไม่รู้จักทางไป ว่าแล้วก็ควบม้ารำกระบี่ รุดตรงเข้าฟันไทจือ ไทจือตวัดกระบี่ขึ้นรับ ต่างต่อสู้กันได้ประมาณห้าเพลงเศษ นางเคงหวยกงจูแซงชักม้าหนี ไทจือควบม้าไล่ตามพลางตวาดว่า เจ้าอย่าใช้อุบายหลอกลวงเราไปทำร้ายเลย จงหันมาต่อสู้กับเราอีกเถิด นางเคงหวยกงจูขับม้าหนีไป พอพ้นตาทหารทั้งปวงแล้วหยุดม้ายืนรออยู่ พอเห็นไทจือไล่มาจวนจะถึงตัวจึงพูดว่า ข้าพเจ้าไม่ได้คิดจะทำร้ายเชยสวยดอก หากแต่มีความในใจใครจะพูดสักสองสามคำเท่านั้น ถ้าเชยสวยไม่รังเกียจแล้ว ข้าพเจ้าจะพูดให้ฟัง ไทจือหยุดม้าตรัสถามว่า เจ้ามีเรื่องอะไรก็จงเร่งแจ้งมาเถิด นางเค้งหวยกงจูว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เห็นหน้าเชยสวยแล้ว ให้รู้สึกใจคอไม่สบายเลย พูดแล้วก้มหน้ายิ้มชำเลืองตาดูท่วงทีของไทจืออยู่ ไทจือเห็นเช่นนั้นนึกรู้ได้ทันทีว่า นางเคงหวยกงจูจะพูดจาในเรื่องรักใคร จึงตรัสย้ำอีกว่า ใจคอของเจ้าไม่สบายเพราะเหตุไร นางเคงหวยกงจูว่า ข้าพเจ้าได้เคยพูดวิงวอนไว้กับเชยสวยหลายครั้งแล้ว แต่เชยสวยช่างไม่เมตตาบ้างเลย ข้าพเจ้าจึงสู้อุตส่าห์ยกกองทัพติดตามมาถึงที่นี่ มาดว่าเชยสวยรับเลี้ยงดูข้าพเจ้าแล้วจะไม่ขอเป็นศัตรูอีกสืบไป แม้จะใช้สอยสิ่งใด ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ จะช่วยเหลือจนสุดกำลังสติปัญญา ไทจือได้ฟังแซงยิ้มพลางตรัสว่า อันที่จริงเราก็มีความเมตตาอยู่บ้างเหมือนกัน แต่เห็นว่าเจ้ามิใช่คนตัวเปล่า หากสามีของเจ้าระแคะระคายขึ้นแล้ว เราจะพลอยเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงยิ่งกว่าเจ้ามากนัก นางเค้งหวยกงจูว่า ข้อนั้นข้าพเจ้ายังมีสติปัญญาที่จะคิดอ่านแก้ไขได้ ขอแต่ให้เชยสวยจงกรุณาดังว่าแล้ว เอาไว้เป็นพนักงานของข้าพเจ้าจะจัดการเอง พูดพลางเอากระบี่สอดในฝัก ลงจากหลังม้าเดินตรงเข้ามาคุกเข่าคำนับไทจือ แล้วกล่าวสืบไปอีกว่า ไหนๆข้าพเจ้าได้บากหน้ามาวิงวอนถึงเมืองนี้ ถ้าเชยสวยไม่กรุณาแน่แล้วข้าพเจ้าก็จะฆ่าตัวตายเสียดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่เป็นคนสืบไป ไทจือยังนึกลังเลพระทัยจึงนิ่งตรองอยู่ นางเคงหวยกงจูเห็นเช่นนั้นสำคัญว่า ไทจือไม่ปรารถนาที่จะรับตัวไว้เลี้ยงดูเป็นภรรยาแน่แล้วจึงชักกระบี่ทำท่าจะเชือดคอตัวเอง ไทจือทอดพระเนตรเห็นก็ตกพระทัย รีบเพ่นลงจากหลังม้า ตรงเข้ายึดข้อมือนางเคงหวยกงจูไว้แล้วว่า เจ้าอย่าเพ้อด่วนโทมนัสน้อยใจไปเลย ด้วยเราได้บอกไว้แล้วว่า เรามีความเมตตาเจ้าอยู่บ้าง และเมื่อเจ้าคิดสลัดตัดจากสามีได้แน่ เราก็มีความเต็มใจจะรับเลี้ยงดูเจ้าไว้เป็นภรรยา แต่ทว่าเวลานี้จะออกหน้าออกตากันยังมิได้ โดยสามีของเจ้ายังอยู่ จึงสมควรต้องปิดเนื้อความไว้ก่อน นางเคงหวยกงจูได้ฟังดังนั้นพลันรู้สึกยินดีเป็นอันมาก รีบเอากระบี่สอดใส่ฝักอย่างเดิม แล้วทอดกายลงอิงแอบแนบข้างไทจือพลางกล่าวว่า เรื่องสามีข้าพเจ้านั้น ขอเชยสวยอย่าวิตกเลย ถ้าเชยสวยรับเลี้ยงดูข้าพเจ้าจริงแล้ว ข้าพเจ้าจะคิดอ่านกำจัดเสียให้จงได้ ไทจือได้ฟังก็แซงทำเป็นยินดีตอบพลางตรัสว่า เราขอบใจเจ้ายิ่งนัก ที่อุตส่าห์ซื่อตรงจงรักต่อเราด้วยความจริงใจ ตรัสพลางเอื้อมพระหัตถ์กอดรัดร่างนางเค้งหวยกงจูไว้แนบแน่น ส่วนพระทัยนั้นดำริว่า หญิงคนนี้ใจคอร้ายกาจนัก ผัวของมันแท้ๆ มันยังคิดอ่านกำจัดเสีย เพื่อประสงค์จะทำชู้กับเราได้ลงคอ มาดว่ามันได้เสียอยู่กินกับเราสืบไป ไหนเลยจะไว้ใจมันได้ คงคิดอ่านฆ่าเราเสียบ้างสักวันหนึ่งเป็นแน่ แต่ทว่าเวลานี้ เรากำลังตกอยู่ในที่คับขัน ก็จำต้องเอาใจมันไว้ไปพลางก่อน ไทเจอดำริแล้ว คะเนเห็นการได้ท่วงที และมองเห็นแท่นหินใหญ่ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่เชิงเขา ดูเป็นที่ลับหูลับตาคน จึงแซงตรัสชวนนางเค้งหวยกงจู ไปสนทนากันบนแท่นหินนั้น ครั้นทั้งสองฝ่ายลอบรักชมเชยกันสมความปรารถนาแล้ว ไทเจอจึงตรัสว่า เวลานี้เรายังมีพวกข้าศึก ที่มีกำลังฝีมือเข้มแข็งอีกพวกหนึ่ง กำลังคุมทหารตั้งมั่นอยู่ในเมืองฮิวจิว มาดว่าเจ้าช่วยปราบปรามได้สำเร็จแล้ว เราจะบำรุงเลี้ยงเจ้าให้มีความสุขอย่างถึงขนาด นางเค้งหวยกงจูได้ร่วมรักกับไทจือสมความปรารถนาแล้ว รู้สึกปลาบปลื้มใจขึ้นกว่าเก่าเป็นอันมาก ครั้นได้ฟังไทเจอตรัสดังนั้นก็ถามว่า ไอ้พวกข้าศึกในเมืองฮิวจิวนั้น มันมีกำลังฝีมือเข้มแข็งสักเพียงไร ไทเจอตรัสเล่าให้ฟังว่า เฮงตีหูเจ้าเมืองฮิวจิว กับเฮงยงเคียงซัวสามคนเท่านั้นไม่สู้สำคัญนักดอก มีสำคัญอยู่คนเดียวเท่านั้นชื่อฮวมสงเต้าหยิน รู้เวทมนต์อาจสามารถพ่นไฟออกจากปากได้ เมื่อรบกันครั้งก่อนนั้น มันขโมยเอากระจกวิเศษของเฮงเทียนเล่าโจมาจะทำร้ายพวกเรา เผอิญเฮงเทียนเล่าโจตามมาช่วยไว้ทัน เรียกเอากระจกวิเศษกลับคืนไป พวกเราจึงรอดพ้นอันตรายมาได้ นางเค้งหวยกงจูได้ฟังแล้วว่า เชยสวยเคราะห์ดีแท้ๆ และคงเป็นวาสนาของข้าพเจ้า ที่จะได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย จึงเผอิญให้เฮงเทียนเล่าโจ ตามมาเรียกกระจกวิเศษกลับไปทันที เพราะกระจกวิเศษนั้นมีฤทธิ์ร้ายแรงยิ่งนัก ไม่มีสิ่งใดที่จะต้านทานหรือปราบปรามได้ นอกจากพวกเซียนชั้นผู้ใหญ่ซึ่งได้เรียนรู้ร่วมกันมา ส่วนฮวมสงเต้าหยินสามารถพ่นไฟได้นั้น ข้าพเจ้าไม่เกรงกลัว และเชยสวยจะยกเข้าตีเมืองฮิวจิวเมื่อไรเล่า ข้าพเจ้าจะขออาสาเป็นทัพหน้า ยกเข้าตีก่อนให้แตกจงได้